นี่ นี่คือ พระพุทธที่อยู่ในวิหารในเจดีย์ธาตุพนม พุทธบาทสระบุรี นะ เป็นพระที่สร้างได้ไม่นานนักของเก่าหายไปแล้ว ถามคนเฝ้าบอกว่า หลวงพ่อองคุลิมาลว่างั้น เพราะแต่งเครื่องทรงนั้นไม่เหมือนพระพุทธเหมือนเทพ เหมือนเป็นวิสุทธิเทพนะตรงคอท่านมีนิ้วนิ้วก็เลยเป็นหลวงพ่อองคุลิมาลหนึ่งเดียวในประเทศไทยเป็น Unseen Thailand นะเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆเป็นยังไงนี่ดูตรงคอท่าน รูปร่างท่านเป็นวิสุทธิเทพ พระอรหันต์เป็นวิสุทธิเทพ นี่ ดูตรงไหนดูตรงคอ เหมือนรอยนิ้วมือนั่นแหละ พระองคุลิมาล <laughs> นะอยู่ที่วิหารเจดีย์พระธาตุพนมไม่ค่อยมีนะพระองคุลิมาลไม่ค่อยมีใครสร้างกัน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะดูดูนี่นี่นี่ ดูตรงนี้ดูตรงคอท่าน เป็นคติให้คนได้ว่าพระองคุลิมาล ภาพเห็นนี้คือพระอนุพุทธะเพราะท่านเป็นพระพระพุทธเจ้า พระอัครสาวก ท่านเป็นสาวกอสิติมหาสาวก ก็ถือเป็นอนุพุทธะองค์หนึ่ง ถือเป็นพุทธะชนิดประเภทหนึ่งเหมือนกัน นี่ อยู่ในเจดีย์ธาตุพนม พุทธบาทสระบุรี มาไหว้ท่านได้นะพวกที่ทำชั่วแล้วกลับใจเอามาไหว้ท่านนะ หรืออยากได้กำลังใจให้เลิกทำชั่วก็มาได้